ออกบูธที่โอมานรู้สึกเป็นยังไงอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ กัยฟะฮาลุกุมเดี๋ยวเราจะมาคุยกับเขาเลยนะครับว่าการทำงานที่นู่นเป็นยังไงบ้างนะครับกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์เป็นไงบ้างครับ
อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิ
ไปออกบูธที่โอมานรู้สึกเป็นยังไงบ้างการทำงานที่นู่น
เหนื่อยมากเหนื่อยแบบเหนื่อยสุด
ประเทศที่คุณไปเป็นประเทศอะไรนะโอมานใช่ไหมและที่นู่นเป็นชาวโอมานลูกค้าที่นู่นเขาใจดีไหม
ๆโอมานค่ะ นิสัยดีมากนิสัยดีแบบว่า คือเราเรื่องมากแค่ไหนเขาก็ไม่ด่าเราเราไม่มีคำตอบให้เขาเขาก็ไม่ด่า
ยาสลาม ไม่มีคำตอบนี่ยังไงคือเขาก็มาเยี่ยมเยียนเราใช่ไหมที่บูธของเรา
คือเหมือนแบบว่า ใช่เขามาเยี่ยมแล้วเขาก็แบบว่าสนใจบูธของเรากันเยอะเลยเพราะว่า โรงพยาบาลเราก็ ดังอยู่ระดับหนึ่ง
เป็นที่รู้จักอยู่แล้วโรงพยาบาลของเราใน ชาวโอมานโดยส่วนใหญ่ก็มีเยอะอยู่ใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่
อยู่ที่นู่นกี่วัน
อืม4 วัน สี่วัน
4 วันเลยแล้วก็สภาพอากาศที่นู่นเป็นไงบ้างดีไหม
ใช่ ร้อน
อันนี้เป็นครั้งแรกที่คุณไปเยี่ยมเยียนโอมานใช่ไหม
ร้อน ใช่ เป็นครั้งแรก first time
แล้วได้ประสบการณ์อะไรบ้างที่ไปครั้งนี้แตกต่างจากการทำงานในโรงพยาบาลไหม
แตกต่างมากมันได้เปิดโลก มันได้แบบ
โอ้โห
ไปท่องโลกกว้าง
ยาสลาม คือเปิดสมองว่างั้น
เอ้ยใช่ รู้สึกมีแรงทำงาน แต่วันนี้ง่วงมาก
ก็อะไรอย่างนี้มันก็จะต่างกันไปเป็นเรื่องธรรมดา
อืม
อันนี้ครับอันนี้น้องล่ามของเราที่ไปมีลูกค้ามาเยอะๆที่โรงพยาบาลเราใช่ไหมทุกคนก็มีหมอของเราที่มา
บาง ใช่ ใช่
อยู่บูธที่นู่นอยู่แล้วใช่ไหม
หมอก็ใช่ หมอก็นั่งประจำการอยู่ คอยต้อนรับคนไข้ที่เข้ามา ส่วนใหญ่จะเป็นคนไข้มีโรคเกี่ยวกับกระดูก
และ
เข่าเสื่อมข้อเสื่อม
เคสที่ปรึกษาที่มาที่นู่นก็จะมีเคสอะไรบ้างที่คุณได้แปลที่นู่น
ส่วนใหญ่ก็นั่นแหละค่ะ มีเคสกระดูกแล้วก็มี ระบบทางเดินปัสสาวะ อยู่เคสหนึ่งที่แปลเพราะว่าคนไข้พูดอังกฤษไม่ได้
โอ้โหอันนี้เป็นหน้าที่หลักของเราอยู่แล้วใช่ไหมช่วยเติมช่วยอะไรนู่นนี่ก็หลักๆก็ดูแลคุณหมอ
ช่วยเติมช่วยเติม อ๋อหน้าที่หลักคือจัดโบรชัวร์แล้วก็แจกโบรชัวร์
เด็กโบชัว
ใช่
ใช่อันนี้สำคัญเลย
สำคัญมากและเหนื่อยมาก
มีแบบว่าที่
หน้าที่หลักอีกอย่างหนึ่งคือยืนค่ะ
ต้องยืนเก่งๆสวยๆ
ยืนทั้งวัน ใช่
เพื่อให้เขาเข้ามาที่เรา
ใช่เพราะว่าเรามีผู้คุมหลายคน เราเลยต้องสร้างภาพลักษณ์นิดนึง
อ่าฮะอย่าให้เสียชื่อโรงพยาบาลของเรานะครับ
<laughs>
ก็ วันนี้ก็น่าจะประมาณนี้เดี๋ยวให้น้องเขาปรับจูนเวลานิดนึงวันนี้เราก็เริ่มทำงานแล้ววันนี้ก็จะเป็นวันที่ ชิลๆสบายๆเป็นวันอาทิตย์เนาะเพื่อนนะครับ ก็น่าจะประมาณนี้ฝากโรงพยาบาลบางปะกอก9นุรฮับก็มุสตัชฟะ
อืม
BBK9
หนูถือกระเป๋าบ้างพระรามเก้ามา
มาสลามา บ๊ายบายนิด